ขาเล่นแต่ขาครับไม่เล่นหน้าโอ้โหตอนนี้แลกกันครับโอ้ยไหวเสียวโอ้โหเจ็บเจ็บครับนี่เป็นการฝึกทักษะครับไม่ต้องกลัวครับ เหมือนกับสมัยโบราณครับ เล่นแต่ขาโอ้โหโดนโอ้โหเสื้อดำเหมือนกันไม่รู้จะว่าใครกางเกงดำกับกางเกงยีนกางเกงดำกางเกงดำกวาดล่างกวาดล่างนี่เดี๋ยวโดนตูดตีตูด ทัวเข้าไปไม่เป็นไรไม่โดนไม่หนัก ดูให้ดีครับท่านใครชนะโอ้โหสลับขาหล่อนี่แน่สลับขาหล่อ เอาละครับนี่นักรบโบราณเขาเล่นแบบนี้เขาเล่นแบบนี้เอามาเส้นกลาง ไม่เป็นไรโดน รถชาวบ้านไม่เป็นไรไม่ต้องกราบรถกูไม่ต้องกราบโอ้โหนี่นะ ขาโอ้โหคนละที ไม่มีใครได้เอาแลกกันแล้วคนละทีโอ้โหไม่กำไรยังไม่กำไรโอ้โหเสียว ในการใช้อาวุธโอ้โหโดน ตีนะ หมุนตัวกลับมาตีขาเล่นแต่ขาครับไม่เล่นหน้าโอ้โหตอนนี้แลกกันครับโอ้ยไหวเสียวโอ้โหเจ็บเจ็บครับนี่เป็นการฝึกทักษะครับไม่ต้องกลัวครับ เหมือนกับสมัยโบราณนะครับ เล่นแต่ขาโอ้โหโดนโอ้โหเสื้อดำเหมือนกันไม่รู้จะว่าใครกางเกงดำกับกางเกงยีนกางเกงดำกางเกงดำกวาดล่างกวาดล่างนี่เดี๋ยวโดนตูดตีตูด ทัวเข้าไปไม่เป็นไรไม่โดนไม่หนัก ดูให้ดีครับท่านใครชนะโอ้โหสลับขาหล่อนี่แน่สลับขาหล่อ เอาละครับนี่นักรบโบราณเขาเล่นแบบนี้เขาเล่นแบบนี้เอามาเส้นกลาง ไม่เป็นไรโดน รถชาวบ้านไม่เป็นไรไม่ต้องกราบรถกูไม่ต้องกราบโอ้โหนี่นะ ขาโอ้โหคนละทีไม่มีใครได้เอาแลกกันแล้วคนละทีโอ้โหไม่กำไรยังไม่กำไรโอ้โหเสียว ต้องมีการแสดงครับผมนี่นักแสดงจากกรมปากไลโชว์ เป็นการแสดงพอ ธรรมดาเล่นได้ทุกคนเลยนะครับผู้หญิงผู้ชายต่อไปเป็นอาวุธแบบสองมือเอาดาบเดียว
เอาละครับ
ดาบเดียวนะครับก็เหมือนกระบี่เมื่อกี้นะครับอันนี้เป็นแบบสมัยใหม่เมื่อกี้แบบโบราณเอาเชิญอาจารย์พัชรพล
เอาละครับวันนี้มาดาบเดียวบ้างสิเอาละเมื่อกี้เป็นรุ่นพี่ครับนี่มาดูรุ่นน้องเล่นบ้างนี่แน่ตีเข้าไปนี่ครับเอาดาบเดียวไล่เข้ามาไล่ไปนะฝันหัวทีเข้าไปโอ้โหม้วนหน้ากระเด็นออกมาแล้วเอาละไล่เข้ามาถวายแกสมเด็จพระเจ้าตากสินแทงเข้าไปกระโดดแทงคอทิ้งตัวลงมาดึงจระเข้บ้านขางโอ้โห เอาละว่ายังไงตีเข้าไปนี่ตีเข้ามาขวานหัวตอกโขเข้าไประวังเต็นข้าวนี่นะข้าวเหรอนี่มาหน้าเต็นประธานดีกว่านี่พักเข้าไปโอ้โห เตะเข้าไปแล้วเอาละนี่ตีเข้าไปเตะใส่แรงๆต่อที่วันนี้เราเล่นให้นะครับมหากษัตริย์ชายชาตินักรบให้ดูระวังหลัง เหือตีเข้าไปฟันฟันฟันตีนะโดนเข้าไปแล้วชุดยันชุดยันโดนฟันเข้าไปแล้วชุดยันว่ายังไงชุดยัน โอ้โห
หมดหนึ่งคู่นะครับ
จริงเลยเอาละคู่ต่อไปออกมาเลยนะเลยอย่าช้าอย่าช้าเร็วเร็วออกมาเลย
อาวุธเรานะครับมีกระบี่มีกระบองอันนี้เป็นดาบสองมือ
เร็ว เอาเลยครับมาเลยเล่นเลยโดดใส่เลย
ดาบสองมือสองคู่เลยนะครับมาความรวดเร็ว
มาดูพอง มาดูพองดีนะตีเข้าไปตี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 ไหนก็ตีนะตีนะใหญ่ใหญ่ยักษ์ยักษ์
นี่นะครับพอง โอ้โหถีบเข้าถีบเข้าลูกกระเดือกเลยลุกขึ้นมาได้เอาละชุดแดงชุดแดงรับเข้าไปบนล่างล่างบนบนล่างล่างบนตีต่อหน้าสมเด็จพระเจ้าตากด้วยโอ้ศักดิ์สิทธิ์เฮ้ยแตะเข้าไปมาโอ้โหวันนี้ถ้าไม่มีคุณมิตรนี่คณะนี้ก็ไม่ได้มาเล่นนะครับต้องขอขอบพระคุณคุณมิตรวัดอรุณเป็นอย่างยิ่งเลยตีเข้าไป มา ตีตีเอาละมาผู้หญิงมาอีกแล้วเพื่อไม่ให้เกิน15 นาทีเอาละตีตีเข้าไปถีบโอ้โห มา ไล่บนล่างล่างบนอาวุธยาวทั้งหลายทั้งปวงนะครับเข้ามาจาก วังจับคลองนี่แล้วตระเข้ฟาดหางโอ้โหโดนเต็มโดนเต็มล้มไปบนพื้นลองคิดดูท่านลองล้มดูโอ้โหตีนะทีอีกทีก็เด้งกันน้อง ตีตีเข้าไปมาไล่ไปฟาดหัวตีตีรับรอบที่โอ้โหข้างหลังเนี่ยก็รับได้ตีเลยข้างหลังก็จะเตะได้ตีเข้าไปตีมาบนหลัง ข้างหลังพันคอปาดมาตีตีเข้าไปบนตีบนตีบนอีกทีนึงตีข้างตีข้างมาข้างระดับข้างโชว์เข้าไปแม่รับไม่ทันแล้วหัวแตกตีตีจุ๊บเข้าไปโอ้โหพุง หัวเข้าไปโอ้โหของข้างล่าง สามโอ้
เอาละครับตายไปแล้วต่อไปครับดาบสองมือนะครับอาจารย์
นี่ระดับขุนพลเลยดาบสองมือ